อันสัญชาติแมลงวันชอบของเน่า พระมรเจ้าก็พอใจดอกไม้หอม ส่วนคนชั่วชอบทำชั่วบาปก็ยอม คนดีย่อมทำแต่ดีทวีคูณ ถ้าคิดลบคงจบลงไม่ได้เริ่ม ถ้าคิดหารคงจะเพิ่มเติมไม่ได้ ถ้าคิดคูณบางทีก็มากไป แต่ถ้าคิดบวกก็จะสุขใจได้ทุกวัน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ
ในครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอหัวข้อเรื่อง ดอกรักบานได้ทุกที่ ยกเว้นที่ต้นงิ้ว ท่านผู้ฟังครับ ทุกวันนี้นั้นคนส่วนใหญ่กำลังประสบกับปัญหา แฟน สามีหรือภรรยานอกใจกันเยอะมาก ส่วนหนึ่งนั้นก็มาจากคนเหล่านี้ลุ่มหลงในภาพลักษณ์ในกามที่นำไปสู่ความเสื่อม เป็นบัวใต้น้ำที่ไม่รู้จักคำว่าพอ ยังไม่รู้และยังไม่เข้าใจความหมายของชีวิต ว่าการเกิดมานี้เกิดมาเพื่ออะไร มองว่านั่นคือความสุขที่ยั่งยืน แต่หารู้ไม่ว่าสุดท้ายแล้ว ทุกคนก็หนีไม่พ้นบาปบุญที่ตนได้กระทำมา คนเหล่านี้นั้นเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว ประตูนรกก็เปิดอ้าต้อนรับอยู่ ท่านผู้ฟังครับ ก็อยากที่จะฝากไว้ว่า หากเราได้มีโอกาสเกิดมาพบเจอพระพุทธศาสนาแล้ว ก็อยากจะให้เชื่อเรื่องของบาป เรื่องของบุญ กฎแห่งกรรม ทำอะไรไว้แล้ว ก็ย่อมที่จะได้รับผลแห่งกรรมนั้นแน่นอน ไม่มีใครที่จะหนีพ้น หากในชีวิตนี้เราต้องเจอคนแบบนี้ในชีวิต ก็ขอให้ปล่อยและให้ตัดใจ ให้อภัยเขา อย่าได้คิดแก้แค้นหรือสาปแช่ง อย่าได้จองเวรกันอีกเลย ให้คิดเสียว่าเรายินดีชดใช้กรรมให้หมดหมดไปในชาตินี้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาทุกข์ ต้องมาทรมานอีกในภพชาติถัดไป ก็ขอให้ตัดกรรม ไม่จองเวรจองกรรมกับคนที่มาสร้างทุกข์ให้กับเราอีก ในชาติหน้าจะได้ไม่ต้องมาพบเจอคนแบบนี้อีก ก็ขอให้ทุกๆอย่างมันจบลงในชาตินี้ ตั้งจิตอธิษฐาน และขอให้ผลจากการที่เราไม่ผิดศีลข้อ 3 ขอจงประสบพบเจอกับรักที่จริงใจ ที่ซื่อสัตย์ ไม่ทรยศหักหลัง ขอให้เจอรักแท้ที่เป็นเนื้อนาบุญส่งเสริมเกื้อหนุนไม่ให้ต้องพลัดพรากจากกันอีกขอให้เราเจอคนที่ศีลเสมอกันท่านผู้ฟังครับการที่เราจะลืมคนที่รักอาจจะทำได้ยากมากๆแต่เมื่อวางได้ปล่อยได้เราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงได้จากภายในของเราเองครับท่านผู้ฟังครับรู้หรือไม่ว่าคนที่แย่งความรักของคนอื่น จะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง หลายๆท่านที่กำลังตกอยู่ในสถานะเขาหรือเธอ แย่งแฟนสามีหรือภรรยาไปนั้นก็ย่อมเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส แต่รู้หรือไม่ว่าคนที่แย่งไปนั้นเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ก็มาลองชั่งน้ำหนักกันดูครับก่อนหน้าผู้ที่จะแย่งคู่ของคนอื่นไปนั้น ผู้คนเหล่านั้นก็มักตกอยู่ในสภาพเห็นใจสงสารเห็นว่าเขาหรือเธอคนนั้นกำลังมีปัญหาทะเลาะกันกับแฟน และกำลังที่จะเลิกกันโดยคำพูดและการกระทำของคนกลางทำให้หลงในวิมานกลางอากาศทำให้เชื่อได้โดยง่ายเมื่อหลวมตัวเชื่อเข้าไปแล้วก็จะคิดเข้าข้างตัวเองว่าหากเขาหรือเธอเป็นแฟนกับเรา ก็คงจะดีกว่าภรรยาหรือสามีคนปัจจุบันของเขา ทำให้มักเสนอตัวเป็นที่พักพิงใจ คอยที่จะเข้าอกเข้าใจปัญหาของอีกฝ่าย จนกระทั่งตกหลุมดำของกิเลสด้วยการอยากได้ของที่มีเจ้าของมาครอบครอง ตกหลุมพรางของความหลงจนถอนตัวไม่ขึ้น ยอมที่จะพลีกายถวายชีวิตเพื่อให้ได้อยู่กับเขา จนกระทั่งเผลอเข้าไปทำลายไปพรากครอบครัวของคนอื่น หลงลืมไปจุดไฟเผาใคร ไฟนั้นก็มักจะย้อนสอนมาเล่นงานตัวเองเข้าสักวันหนึ่ง เข้าไปทำลายครอบครัวเขา พรากพ่อพรากแม่จากลูกเขามาอยู่กับตนในครั้งแรกนั้นก็อาจจะดีใจตื่นเต้นที่ได้ครองหัวใจคนที่ตนคิดว่าแสนดี แต่ก็ลืมที่จะนึกไปว่าหากเขากล้าทิ้งคนที่ลำบากมาด้วยกันทั้งลูกเล็กๆมาหาเราโดยไม่ติดต่อไม่ส่งเสียเลี้ยงดูนั้น เขาก็คงไม่มีความเป็นคนดีหลงเหลืออยู่หรอกเพราะคนดีๆเขาไม่ทำกัน คนดีๆที่ไหนจะใส่ร้ายแฟนสามีหรือภรรยาของตนว่าเป็นคนไม่ดี เพียงเพราะว่าเบื่อเจอของใหม่ที่เร้าใจมากกว่าอยากได้มากกว่า แต่เมื่อพอได้อยู่ร่วมกันไปนานๆความสุขที่ตนโหยหาถูกปลนเปลือจนอิ่มหนำก็หารู้ไม่ว่านั่นก็คือความทุกข์ที่รอวันผลิบาน ได้มาครอบครองแบบไหนก็จะเสียไปแบบนั้น เมื่อตาสว่างพอก็จะรู้จะเห็นธาตุแท้ของกันและกัน นานเข้าก็จะเห็นความเน่าเหม็นน่าสะอิดสะเอียนของอีกฝ่าย ยิ่งอยู่กันไปก็ไม่มีวันที่จะมีความสุขมีแต่เรื่องให้ทะเลาะกันบ่อยเพราะความไม่รู้จักพอกิเลสหนาที่ห่อหุ้มจิตใจก็จะชักจูงให้อยากได้อยากมีใหม่ ไม่มีความอิ่มในกามแสวงหาใหม่ไปเรื่อยๆตามความพอใจของทั้งสองฝ่ายเว้นแต่ว่าเป็นคนที่มีกรรมหนักศีลเสมอกันมีเวรผูกกันจึงอยู่ด้วยกันได้แบบสุขๆดิบๆคอยหลอกตัวเองสร้างภาพหลอกคนอื่นไปวันๆว่าตนมีความสุขทั้งที่ใจของตนนั้นถูกแผดเผา คนอื่นไม่รู้แต่ตัวเองรู้ ต่อให้หนีไปใช้ชีวิตคู่ไกลสุดตาก็หนีการกระทำของตัวเองไม่พ้นท่านผู้ฟังครับ ก็ขอฝากเอาไว้ว่าจงอย่าได้ตักตวงความสุขของตนจนสร้างความทุกข์ทรมานให้คนอื่นจงอย่าได้คิดที่จะไปแย่งของของใครมาทั้งที่รู้ว่ามันผิดศีลธรรม จงอย่าได้เข้าข้างตัวเองว่ารักแท้มักมาผิดเวลาเพราะรักดีๆคนดีๆมักถูกจัดวางให้ถูกที่ถูกเวลาเสมอครับก็ขอให้ท่านผู้ฟังพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และอีกเช่นเคยในตอนท้ายนี้ ผมก็มีเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมข้อฉุกคิดคติธรรมเตือนใจมาฝากทิ้งท้ายก่อนจากกันอีกเช่นเคยครับ ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง พึ่งตัวเองให้ได้แล้วผู้อื่นจะได้พึ่งเราครับ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อผู้อื่นมีทุกข์และถ้าเรายังมีทุกข์อยู่เช่นผู้อื่นแล้วเราผู้มีทุกข์จะไปช่วยให้ผู้อื่นไม่ทุกข์หรือพ้นทุกข์ไปได้อย่างไร ดีไม่ดีก็อาจเป็นการไปเพิ่มทุกข์หรือไปทำให้เขาทุกข์หนักขึ้นก็ได้ ดังนั้นแล้วการปฏิบัติเพื่อให้ตัวเองพ้นไปจากทุกข์ก่อน จึงเป็นสิ่งที่สมควรทำอย่างยิ่ง เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเรายังเป็นทุกข์ยังกัดกลุ้มยังร้อนรุ่มหงุดหงิดคอยที่จะโมโหยังเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างหงอยเหงาอยู่หรือยังมีความอยากไม่รู้จักจบจักสิ้น หรือมีความพร่องอยู่เป็นนิจนั่นเองได้เท่าไรก็ไม่รู้จักพอ ถมเท่าไรก็ไม่รู้จักเต็ม ยังต้องการความเห็นอกเห็นใจจากผู้อื่นอยู่ ยังต้องการกำลังใจจากผู้อื่นอยู่ ยังต้องการหวังให้ผู้อื่นปลุกใจปลอบใจอยู่ แล้วอย่างนี้เราจะสามารถไปช่วยใครได้เพราะแม้ตัวเราเองก็ยังเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองไม่ได้ ฉะนั้นแล้วเราก็ควรที่จะช่วยตัวเองก่อนก่อนที่เราจะไปช่วยผู้อื่น ดูแลตัวเองได้ก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ รักษาตัวเองได้ก็สามารถที่จะรักษาผู้อื่นได้ด้วยเช่นกัน ที่เห็นได้อย่างชัดเจนอย่างน้อยๆคนรอบข้างและคนใกล้ชิดก็ไม่ต้องมาคอยดูแลเราผู้อื่นจะได้ไม่ต้องมาคอยรักษาเรา เราก็จะไม่เป็นภาระให้กับผู้อื่น และถ้าทุกคนทำได้อย่างนี้ต่างก็พากันตั้งใจทำกิจทำหน้าที่ของตนให้ถูกต้องให้ดีที่สุดสังคมก็จะมีแต่ความสงบสุขสันติภาพจริงๆก็จะเกิดขึ้นได้ครับ โดยธรรมดาทั่วไปแล้วถ้าเรามีสิ่งใดเราก็ย่อมจะนำสิ่งนั้นไปให้ผู้อื่นได้แต่ถ้าเราไม่มีสิ่งนั้นเราก็ไม่สามารถให้สิ่งนั้นกับใครๆได้จริงๆตัวเราเองไม่มีความสงบสุขแล้วเราจะไปทำให้ผู้อื่นมีความสงบสุขได้อย่างไร ถ้าเราไม่มีธรรมะเช่นความเมตตาความกรุณาเป็นต้น แล้วผู้อื่นจะได้รับธรรมะจากเราได้อย่างไรตรงข้ามถ้าเรามีความทุกข์เราก็จะเพิ่มทุกข์ให้กับผู้อื่น ถ้าเรามีกิเลสมากเราก็จะไปทำให้ผู้อื่นมีกิเลสมากไปด้วย เช่นกันถ้าเรามีปัญหาแล้วเราจะไปแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นได้อย่างไร ถ้าเรายังโง่เง่าไร้สาระอยู่ เราจะไปทำให้ผู้อื่นฉลาดปราดเปรื่องได้อย่างไร ถ้าเรายังจมแช่อยู่ในห้วงแห่งวัฏฏะอยู่ แล้วเราจะไปช่วยให้ผู้อื่นพ้นไปจากวัฏฏะสงสารได้อย่างไร ก็ขอฝากไว้ว่าพึ่งตัวเองให้ได้ แล้วผู้อื่นจะได้พึ่งเราเช่นกัน หรือมีเราเป็นที่พึ่งได้ กิจที่ควรทำโดยสรุปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ คือพึ่งตัวเองได้ และเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ ถ้าท่านช่วยตัวเองได้แล้ว ท่านก็จะช่วยคนรอบข้างได้เช่นกันครับ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องรู้วิธีการเป็นคนที่พึ่งตัวเองได้ คิดด้วยตัวเองทำสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเองให้มากขึ้นกำหนดทิศทางของชีวิตในโลกด้วยตัวเองให้มากขึ้น การที่เราจะพึ่งตัวเองได้ เราก็ต้องหัดที่จะยอมรับตัวเองให้ได้ เพราะการยอมรับตัวเองเป็นส่วนสำคัญของการเป็นคนพึ่งพาตัวเองได้ การยอมรับตัวเองนี้จะป้องกันไม่ให้คุณพยายามทำตัวให้เหมือนคนอื่น และที่สำคัญไม่แพ้กัน เราต้องหัดที่จะเชื่อมั่นในตัวของเราเอง ถ้าเราไม่มีศรัทธาในตัวเอง เราก็จะลังเลและหันไปพึ่งคนอื่นทุกครั้งที่จะต้องตัดสินใจเอง ก็ขอให้ก้าวออกมาจากจุดนั้นให้ได้ มองให้เห็นความจริง หัดที่จะยอมรับโลก การยอมรับโลกและความซับซ้อนของโลกนี้ ก็จะช่วยให้คุณเห็นว่าโลกนี้มีวิถีชีวิตมากมายนับไม่ถ้วน ไม่มีใครที่จะสามารถมาบังคับให้เราเลือกที่จะใช้ชีวิตแค่แบบใดแบบหนึ่ง ฝึกให้ตนเป็นคนที่มีอิสระทางอารมณ์ การผูกพันกับคนสำคัญในชีวิตสัก 2-3 คนนั้นไม่เป็นอะไร แต่ก็อย่าปล่อยให้เขาเหล่านั้นมากำหนดระดับของความสุขของคุณ คุณจะต้องเป็นคนที่กำหนดเอง และที่สำคัญก็ให้หันกลับมารักตัวเองบ้าง การรักตนเองนั้นเป็นสัจธรรมของชีวิต การรักตัวเองอย่างสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่เราควรมี แต่การรักตัวเองอย่างทำลายคือสิ่งที่เราควรเว้น การรักตัวเองอย่างสร้างสรรค์นั้น เราต้องรู้จักเอาใจเราไปใส่ใจเขา เรารักตัวเองอย่างไร คนอื่นก็รักตัวเองอย่างนั้น เราต้องการความสุขแบบไหน คนอื่นก็ต้องการความสุขอย่างนั้น เราอยากสำเร็จอย่างไร คนอื่นก็อยากสำเร็จอย่างนั้น ถ้าเราทำได้อย่างนี้ เราก็จะเป็นที่รักของคนอื่น เพราะเข้าใจความรู้สึกคนอื่น เหมือนความรู้สึกของตัวเอง เห็นคุณค่าความดีของคนอื่น คนแบบนี้ก็เหมือนน้ำที่เย็นชุ่มฉ่ำ อยู่ที่ไหน ทำงานที่ไหน ก็สร้างความสบายใจ ความสุขใจ แก่ผู้คนรอบข้างในสถานที่นั้นๆ แต่การรักตัวเองอย่างทำลายนั้น ก็คือคนที่เห็นแก่ตัว รักแต่ตัวเอง ไม่เคยรักคนอื่น ไม่เคยเห็นใจคนอื่น เห็นคนอื่นได้ดีกว่า ก็อิจฉาตาร้อน ทนอยู่ไม่ได้ ต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อไม่ให้เขาเท่าเทียมกับตน หรือได้ดีเกินหน้าเกินตาตน คนประเภทนี้มักเป็นที่รังเกียจของคนอื่น อยู่กับสังคมใดก็อยู่ได้ยาก อยู่ที่ไหน ทำงานที่ไหน ก็มักจะสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายที่นั่น คนประเภทนี้เปรียบเหมือนไฟที่ร้อนรน เข้าไปอยู่ในสถานที่ใดก็เผาผลาญที่นั่นครับ ก็จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมดที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมผู้ฟังจะได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับหลักในการดำเนินชีวิต ให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวท่านเองและคนรอบข้างไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาถึงตอนท้ายนี้ ผู้มีหิริโอตปะผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวตบาปผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคนขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรมความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใดกระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใครสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าโปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ